ค่ะอ่ะ สั้นๆก่อนสั้นๆก่อน อ่ะสั้นๆอ่ะดึงออกมา ดูรูก่อนเป่าอันนี้เป่าค่ะ
เป่าแรงๆ
เออเป่า
เออ
เป่าอีก
เออ
เป่า
เออ
อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เออ แบบนี้ถูกแล้ว
อีกลูกเดียว
เป่าเร็ว เป่าแรงๆ เป่าแรงๆเร็วๆเป่าแรงๆแรงๆ
ใครเขียนให้มันไม่เล่นนะ
โอ้ยเก่ง เอาใหม่เอาใหม่จุ่มใหม่ เป่าแรงๆเออ เออ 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 ได้แล้วนะ